สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณหมูเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาให้นกได้ไปซื้ออาหารเปียกมาให้เด็กๆได้กินกันก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณหมูและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจจากท่าน FC ที่เมตตานะคะ ชมคลิปนะคะ คอมเมนต์นะคะ บางท่านก็กดแชร์นะคะ ช่วงเช้าเด็กๆก็กินอาหารปกตินะคะ นุกเพิ่งไปซื้อตอนสายๆนี่เองนะคะ อาหารเปียกนะคะ คิดว่าจะเปียกน้ำแต่ว่ายังไม่มีใครเล่นน้ำนะคะ เมื่อเช้าก็ พอซื้ออาหารเสร็จแล้วก็เอาเข้ามาแล้วก็ เข้าไป หาเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ เข้าไปดู อันนี้ สาวๆทำหมันกันแล้วนะคะทำหมันกันแล้ว สบายดีทุกคนแล้วนะคะ ก็ยังนะเอเศรษฐีใครนี่ สีสุก แล้วก็มั่งมี เจ้านางนะคะทำมันกันหมดแล้ว คือตอนนี้เจ้าสัวก็มีอาการอยากออกเที่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า เจ้านายเจ้าขุนเนี่ย นุกให้เล่นอยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ อยู่บริเวณในบ้านเนี่ยแหละค่ะ แต่เขาก็เล่นของเขาอยู่หน้าบ้านแล้ว คือเขาก็ไม่อยากเข้ากรงแล้วนะคะ เขาใช้ชีวิต ปกติได้นะคะ อยู่ในบ้านบริเวณบ้าน แต่ว่าเจ้าสัวนี่ยังไม่กล้าปล่อยนะคะ เพราะว่า เขายังไม่ได้ทำหมันนะคะ และดูเขามีอาการอยากออกเที่ยวเขาร้องตอนกลางคืนด้วยนะคะ ก็อยากทำหมันให้น้องนะคะ เหลือเจ้าสัวเนี่ยค่ะ แล้วก็ ชบาแล้วก็เสือน้อย แต่เสือน้อยยังเล็กอยู่นะคะ ชบาก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ แต่ว่าเจ้าสัวนี่มีอาการอยากออกเที่ยวกระวนกระวายแล้วนะคะ ก็ดูแล้วก็ไข่ก็น่าจะลงถุงเต็มที่แล้วนะคะ นุกก็อยากจะทำหมันให้เขานะคะ ก็ขอความเมตตาด้วยนะคะ ใคร อยากสมทบให้น้องได้ทำหมันนะคะ ในช่วงที่ปิดเทอมนุกอยากทำอะไร ให้มันได้หลายๆอย่างได้มีประโยชน์ในช่วงเวลาที่เรา มีเวลาที่กับเด็กๆเนี่ยค่ะ เมื่อเช้านี้ก็ไปข้างทางอยู่นะคะ ไปหาเด็กๆข้างทางอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่าคลิปที่โรงเรียนได้ถ่ายอยู่วันนี้เจอรี่นะคะ เจอรี่ทำหมันแล้ว แล้วก็ เขาก็ออกมาอยู่ข้างนอกนี่แบบเนี้ยค่ะ เหมือนกับตัวอื่นๆ เขาอยากออกมาไม่รู้จะว่ายังไง อย่างกรงของพวกเจ้าสัวเจ้านายเจ้าขุนน่ะ มันก็แคบนะ มันก็แคบ มันก็ ไม่ได้ออกกำลังเลยนะคะ ก็กลัวเขาจะเป็นเหมือนชบา ก็เลยปล่อยเขาออกมานะคะ ปล่อยเขาออกมา อันนี้ก็ น้องที่โรงเรียนค่ะ ขี้กลัวนะคะ ขี้กลัว มาดูอาหารเขานะคะ อาหารยังเหลือแล้วก็น้ำยังเหลืออยู่เลยนะคะ เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ อันนี้นุกจะซูมนะคะ เดี๋ยวนุกจะซูม น้องหน้าตาเหมือนน้อง เหมือนที่บ้านเลยอ่ะเหมือนมะนาวเลย หน้าตาเหมือนมะนาวที่เอามาจากทุ่งนาเลย แต่มะนาวจะตัวเล็กกว่านี้ อันนี้ซูมนะคะ เข้าใกล้เขาก็เดินหนีนะคะ อันนี้เขาเติบโตมาด้วยอาหารเม็ดที่ผู้ใหญ่ใจดี FC เมตตามาเลยนะคะ ที่นุเอาไว้ที่โรงเรียนตลอดเลยนะคะนั่นอีกตัวหนึ่ง อันนั้นเจ้าส้มอีกตัวหนึ่ง <laughs> จำเขาได้ไหมคะนี่ อยู่แบบสันโดษนะคะ ชอบอยู่แบบสันโดษไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร แล้วก็ได้ซื้อข้าวสารนะคะ ไปฝากเจ้า300,000ด้วยตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ว่ามาลงคลิปวันนี้นะคะ ก็บอกน้องแจนปัดกวาดเก็บสถานที่บ้านตัวเองให้เรียบร้อย ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า อยากให้เขาอยู่แบบ สะอาดสะอ้านนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ